คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 kHz Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านสู่รายการจับตาเอเชียตะวันออกตอนสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับการไปศึกษาที่จีนค่ะ พวกเรามาจากกรมเอเชียตะวันออกกองเอเชียตะวันออก3หรือว่ากองจีนนะคะ วันนี้จะมาชวนพูดคุยเกี่ยวกับการไปศึกษาในจีน เกี่ยวกับการสมัครทุน แล้วก็ประสบการณ์ของพี่ๆในการเรียนที่จีนนะคะ ดิฉันนางสาวปรินดาคูสกุลนะคะ อยู่โต๊ะการเมืองจีนค่ะ
ครับผมศุภชัยธีระมังคลานนท์ครับชื่อเล่นชื่อเบลครับ อยู่ฝ่ายเศรษฐกิจครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมชลกาญธรรมมงกุฎชื่อเล่นชื่อแซน อยู่ฝ่ายไต้หวันและมองโกเลียครับ
ค่ะก่อนอื่นจะชวนคุยเกี่ยวกับระบบการศึกษาในจีนก่อนนะคะคร่าวๆ
อืม
เท่าที่เรารู้มานะคะการศึกษาภาคบังคับในจีนก็จะเป็น9ปีก็คือประถม6ปีแล้วก็มัธยมศึกษาตอนต้น3ปีใช่ไหมคะแล้วก็จากนั้นก็จะเป็นมปลายแล้วก็ตอนที่สอบเข้าหรือเป็น
ใช่ อืม
admission ก็จะมีระบบที่เรียกว่าเกาเข่าซึ่งทุกคนอาจจะเคยเห็นในทีวีหรือว่าเคยอ่านบทความเกี่ยวกับการสอบที่ค่อนข้างมีการแข่งขันสูงมากแล้วก็มันดูแล้วค่อนข้างที่จะเครียดมากๆใช่ไหมคะซึ่งในการสอบนี้มันก็จะกินเวลา2วันเลยนะคะ
อืม อืม ใช่
ก็จะมีการสอบใน4วิชาหลักๆ
ครับ
ก็คือภาษาจีน
อืม
ภาษาอังกฤษ แล้วก็เลข แล้วก็ถ้าเรียนสายวิทย์ก็จะสอบวิทย์ แล้วก็เรียนสายศิลป์ก็จะมีสอบพวกเรื่องการเมืองประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์อย่างนี้ค่ะ
อืม ครับ ใช่
ใช่
ค่ะก็อยากจะชวนพี่ๆคุยเกี่ยวกับเรื่องการสอบเข้ามหาลัยที่จีนค่ะในฐานะที่พี่ๆเป็นนักเรียนทุนที่เคยไปศึกษาที่จีนนะคะ
อืม ครับ ครับผมงั้นเดี๋ยวผมเริ่มก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ผมเนี่ยก็ได้มีโอกาสไปเรียนที่จีนนะครับเรียนที่มหาวิทยาลัย University of International Business and Economics นะครับที่กรุงปักกิ่ง ก็ได้รับทุนของรัฐบาลจีนนะครับหรือว่าทุน CSC นะครับหรือว่า China Scholarship Council นั่นเองนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันประสบการณ์นิดนึงนะครับเกี่ยวกับการสมัครทุนของรัฐบาลจีนนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ารัฐบาลจีนเนี่ยเขามีทุนให้กับนักศึกษาต่างชาติค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับถือว่าเขามองการไกลมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขามองว่าการที่ให้ทุนกับนักศึกษาต่างชาติเนี่ย นอกจากจะเป็นการให้โอกาสแล้วเนี่ยคือเขามองว่าบุคคลเหล่านี้ที่หลังจากจบการศึกษาแล้วเนี่ยก็จะมาเป็นบุคลากรที่สำคัญในการขับเคลื่อนในการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับประเทศนั้นๆนะครับผม ในส่วนของทุนการศึกษาเนี่ยจริงๆแล้วมันมีหลายรูปแบบเลยนะครับอันดับแรกเนี่ยก็จะมีทุนเรียกว่า CSC เป็นทุนของรัฐบาลจีนกลางเลยนะครับ China Scholarship Council นะครับถัดมานะครับเป็นทุนของรัฐบาลท้องถิ่นหรือว่ามณฑลนั่นเองนะครับก็เป็นทุนที่รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยเขาจัดสรรให้กับ นักศึกษาต่างชาตินะครับถัดมานะครับเป็นทุนที่เรียกว่า ANSO นะครับเป็นทุนที่มอบให้กับนักศึกษาที่ประสงค์จะไปเรียนในด้านวิทยาศาสตร์ก็จะไปเรียนตามพวกสถาบันวิทยาศาสตร์อย่างเช่นCAS นะครับ China Academy of Science ครับรวมถึงศูนย์วิจัยต่างๆของจีนนะครับผมถัดมานะครับเป็นทุนที่เรียกว่าทุนขงจื้อหรือว่า Confucius Institute นั่นเองหรือฮั่นปั้นนะครับก็จะมีหลักสูตรที่เรียนทางด้านแบบภาษาจีนระยะสั้นและระยะยาวด้วยนะครับผมถัดมานะครับเป็นทุนที่ชื่อว่าOne Belt One Road หรือว่าทุนสายแถบและเส้นทางแล้วก็ทุนเส้นทางสายไหมนะครับตามชื่อเลยเป็นทุนที่ทางรัฐบาลจีนเนี่ยได้ริเริ่ม
อืม
ในปีที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงครับมีการประกาศใช้นโยบายหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือว่า One Belt One Road นั่นเองนะครับผมซึ่งทุนทั้งหมดเนี่ยครับก็อาจจะแตกต่างกันในรูปแบบนะครับแต่ว่าเนื้อหาแล้วก็จะมีความคล้ายคลึงกันนะครับส่วนมากก็จะ cover อย่างเช่นค่าเทอมนะครับค่าลงทะเบียน ค่ากินอยู่ประจำวันนะครับเป็นรายเดือนเลยนะครับรวมถึงค่าที่พักด้วย ส่วนค่าใช้จ่ายประจำเป็นรายเดือนเนี่ยครับก็ถ้าเป็นระดับปตรีนะครับก็จะให้ประมาณสัก 2,500 หยวนนะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับของปโทเนี่ยจะให้ประมาณ 3,000 หยวนปเอกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก 3,500 หยวนนะครับผม ซึ่งท่านผู้ชมก็อาจจะถามว่าแล้วควรจะไปสมัครที่ไหนอย่างไรถูกไหมฮะอันนี้ก็จะแนะนำให้ ท่านผู้ชมนะครับเข้าไปในเว็บไซต์ของ CSC นะครับจริงๆก็ชื่อว่า chinacampus.org นะครับจะมีข้อมูลเกี่ยวกับทุนต่างๆที่กล่าวไว้ข้างต้นนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของกระทรวงอุดมศึกษาได้นะครับก็จะมีการรวบรวม ทุนต่างๆที่รัฐบาลจีนมอบให้กับรัฐบาลไทยรวมถึงทุนอื่นๆที่กล่าวไปข้างต้นด้วยจะมีเป็นเว็บไซต์แล้วก็มีเป็น detail และรายละเอียดต่างๆด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยก็อยากจะฝากเอาไว้ว่าทุนเนี่ยมีเยอะมากก็ทุกๆคนหรือว่าท่านผู้ชมที่สนใจเรียนที่จีนเนี่ยก็ควรที่จะเข้าไปศึกษานะครับเพราะว่าก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะสามารถ ไปเรียนแล้วก็ได้แบ่งเบาภาระของที่บ้านด้วยนะครับแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยนะครับถ้าได้ทุนไปเรียนต่อที่จีนนะครับก็อยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ย พยายามไปหาข้อมูลนะครับอย่าพลาดโอกาสตรงนี้นะครับผม อันนี้คือในส่วนของทุนของที่รัฐบาลจีนเขามีมอบให้กับนักศึกษาต่างประเทศนะครับทีนี้จะมีทุนในส่วนของทุนที่รัฐบาลไทยได้จัดสรรไว้ให้กับนักศึกษาไทยด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้น้องแซนเล่าในส่วนนี้นะครับ
ใช่ครับ อย่างที่พี่เบลได้กล่าวไปนะฮะ จริงๆรัฐบาลไทยเราเองก็มองการไกลมาตั้งนานแล้วนะฮะ รัฐบาลไทยเรามีทุนที่เรียกว่าทุนกพซึ่งสิ่งนี้มีมานานหลายสิบปีมากๆ โดยในช่วงหลังๆเนี่ยฮะทุนกพก็เริ่มส่งนักเรียนไทยไปเรียนที่จีนด้วย ต่างจากช่วงยุคแรกๆที่จะส่งไปในยุโรปหรือสหรัฐอเมริกาเป็นหลักนะครับ
อืม
ก็ถ้าใครสนใจก็เข้าไปในเว็บไซต์ของกพก็จะมีประกาศรับสมัครทุกปี ซึ่งทุนกพเนี่ยครับจะมีให้ในหลายระดับนะครับ มีตั้งแต่ จบมต้นเพื่อไปเรียนต่อในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายปริญญาตรีโทเอกหรือจบมปลายแล้วก็ไปเรียนต่อปริญญาตรีกับโท หรือว่าจบปริญญาตรีแล้วก็ไปเรียนต่อในระดับปริญญาโทกับปริญญาเอกซึ่งไปเรียนต่อในระดับปริญญาโทกับปริญญาเอกเนี่ยจะค่อนข้างเยอะหน่อยครับแต่ว่าอย่างไรก็ดี
อืม
ทุนของทุนกพเนี่ยในแต่ละปีจะให้ไปเรียนในสาขาอะไรประเทศไหนก็จะแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องเข้าไปในเว็บไซต์เพื่อเช็คทุกๆปีนะครับโดยมีทั้งทุนที่ให้ไปเรียนในสายวิทย์แล้วก็ไปเรียนในสายศิลป์ถ้าเป็นสายวิทย์ในปัจจุบันเนี่ยผมเข้าใจว่าค่อนข้างจะมีเยอะหน่อยจะมีทุนหนึ่งชื่อว่าทุน
อืม
UCAS เนี่ยครับก็ให้รู้สึกจะ 5-10 ทุนต่อปีไปเรียนในมหาวิทยาลัยในจีนหรืออย่างตอนที่แซนเองไปเรียนอยู่ที่จีนเนี่ยก็รับทุนที่ชื่อว่าทุนไทยพัฒน์
อืม อืม
ซึ่งเป็นเงื่อนไขว่าต้องจบมปลายก่อนแล้วก็ไปเรียนตรีในประเทศจีนแล้วก็โทไปเรียนที่ไหนก็ได้ในโลกผมก็ว่าเอ๊ะตอนนั้นทุนนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจก็เลยสมัครไปก็ได้ไปใช้ชีวิตอยู่6ปีในจีนนะครับตอนนั้นซึ่งโดยที่เรา
ครับ อืม อืม
ไม่มีพื้นฐานภาษาจีนตอนนั้นก็เลยต้องไปเรียนภาษาจีนก่อน
อืม
ทุนกพก็จะ cover ค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้ด้วยเขาก็ส่งเราไปเรียนภาษาจีนก่อน1ปี
อืม
พอเรียนเสร็จเราก็ต้องไปสอบเข้า prep school เพื่อที่จะสอบเข้ามหาลัยต่อก็ใช้เวลาอีก1ปีใน
อืม
prep school แล้วหลังจากนั้นก็ไปเรียนในระดับปริญญาตรีอีก4ปี แล้วก็นอกจากนี้นอกจากทุนกพเนี่ยยังมีทุนอีกตัวหนึ่งที่ผมเห็นว่าเป็นทุนใหม่นะครับชื่อว่าทุนวิวัฒนชัยยานุสรณ์เข้าใจว่าเป็นความต้องการของธนาคารแห่งประเทศไทยปัจจุบันก็มีการส่งนักศึกษาไปเรียน ในคือเขาเปิดกว้างว่าจะไปประเทศไหนก็ได้นะครับไปมีประเทศให้เลือกอยู่ประมาณ8-9ประเทศซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือมีประเทศจีนด้วยถ้ารับทุนนี้ก็สามารถที่จะเลือกไปเรียนต่อในจีนได้
อืม อืม
นอกจากนี้ก็ยังมีทุนสกอก็จะเป็นของสถาบันอุดมศึกษาเขาก็เปิดกว้างว่า
อืม
อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าปีนั้นจะมีการเปิดทุนนี้หรือเปล่านะบางทีบางสถาบันการศึกษาในไทยอาจจะต้องการผลิต อาจารย์ในอนาคต
อืม
แล้วก็มีการระบุว่าอยากได้อาจารย์ที่จบจากประเทศจีนเขาก็จะมาแจ้งกพให้เปิดรับสมัครทุนตัวนี้ครับ
แล้วอย่างนี้สำหรับคนที่ไม่ได้แบบสมัครทุนการศึกษาค่ะพี่แซนสามารถที่จะแบบยื่นตรงให้กับมหาลัยสอบไปตรงๆเลยได้ไหมคะเหมือนที่ไทย
ได้ครับก็จริงๆถ้าเกิดเราไม่มีทุนการศึกษาใช่ไหมครับวิธีการสำหรับนักเรียนต่างชาตินะครับที่จะเข้าไปเรียนต่อในระดับมหาลัยในจีนเนี่ยก็จะมีอยู่2ช่องทางหลักๆหนึ่งก็คือ
อืม
ภาษาง่ายๆก็คือ สอบตรงหรือว่า admission โดยตรงกับแต่ละมหาวิทยาลัยแต่ละมหาวิทยาลัยเมื่อกี้พี่น้องปรินได้กล่าวถึงว่าสำหรับเด็กจีนเนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่ากาวเข่าหรือว่าเป็น entrance ใหญ่สำหรับนักเรียนจีน
อืม อืม
แต่ละมหาวิทยาลัยเขาก็จะเปิดการแอดตรงสำหรับ นักเรียนต่างชาติด้วยเหมือนกันก็คือในวันนั้นก็จะมีแต่เด็กต่างชาติมาสอบกันซึ่งข้อสอบก็จะมีถ้าเป็นวิชาหลักๆนะฮะก็3วิชาต้องสอบภาษาจีนแน่นอนอยู่แล้วเพราะปริญญาตรีในจีนส่วนใหญ่จะเรียนเป็นภาษาจีนนะฮะแล้วก็สอบวิชาภาษาอังกฤษ
อืม อืม ใช่ อืม
แล้วก็อีกวิชาหนึ่งที่สำคัญมากก็คือคณิตศาสตร์นะฮะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็คือสอบตรงแต่ว่าถ้าเกิดเราจะไปเรียนในสายวิทย์หรือสายที่เฉพาะทางลงไปเนี่ยเขาก็อาจจะมีการ require ว่าเราจะต้องสอบวิชาเฉพาะนั้นๆเพิ่มเข้าไปอีกนะฮะอย่างเช่น
อืม
สายวิทยาศาสตร์ก็อาจจะต้องสอบฟิสิกส์เคมีชีวะเพิ่มเข้าไปหรือแม้กระทั่งข้อสอบเลขผมเข้าใจว่าของบางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีการแบ่งเลเวลของข้อสอบเลขสำหรับสาย
อืม อืม
เลขสำหรับสายศิลป์กับเลขสำหรับสายวิทย์ฮะ
อืม
แต่นอกจากการสอบตรงเนี่ยก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการเข้าไปเรียนใน prep school อย่าง
อืม
ที่แซนทำนะครับ ในแต่ละมหาวิทยาลัยของจีนถ้าเกิดเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ๆแล้วก็มีนักศึกษาต่างชาติพอสมควร
อืม
เขาก็จะมีการตั้ง prep school โดยการที่เราจะ เข้าปริญญาตรีได้เนี่ยเราจะต้องไปเรียนใน prep school ก่อน1ปีแล้วหลังจากนั้นก็ต้องสอบแข่งขันภายใน prep school อย่างที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งที่แซนเรียนเนี่ยก็จะมีนักเรียนประมาณ
อืม
25% หรือถึง 30% ของ prep school ต่อปี
อืม
ที่สามารถเข้าไปเรียนต่อในระดับปริญญาตรีได้
อืม
ครับ ซึ่งจริงๆการเรียนใน prep school ก็ คือการเข้า prep school ก็ยากแล้วแล้วก็ต้องไปแข่งกันอีกใน
อืม
prep school ก็ถือว่าบรรยากาศตอนนั้นก็ มีภาวะแข่งขันค่อนข้างสูงมากนะเราก็ต้องแข่งกับเพื่อนในคลาสอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
อืม
แต่ก็ยังถือว่าดีนะคือไม่ได้ไปสอบเกาเข่ากับของจีนนะเข้าใจว่าของจีนเนี่ยเกาเข่าปีหนึ่งเขามีสอบแค่ครั้งเดียว
อืม ค่ะ
แล้วก็เข้าใจว่านักเรียนจีนที่ไปสอบเนี่ย ถึงหลักประมาณ10ล้านคนเลยทีเดียวนะครับเยอะมากๆเลยแล้วก็อัตราที่ผ่านหรือที่มีเรียนเนี่ยแค่ประมาณ6ล้านคนเอง
ค่ะ อืม อืม
อีก4ล้านคนนี้ก็คือตกไม่มีที่เรียน
อืม
ครับ
แล้วก็จริงๆเราน่าจะเล่าให้ฟังถึงเรื่องบรรยากาศของการสอบเกาเข่าว่ารัฐบาลกลางเขาให้ความสำคัญกับวันสอบ2วันนั้นเป็นอย่างมากนะเราจะเห็นว่าในหน้าข่าวเนี่ยโอ้
อืม อืม ใช่ใช่
CCTV ก็จะลงตลอดเวลาว่าวันนี้คือวันสอบเกา
อืม
อืมใช่
เข่าแล้วก็มีการห้ามรถจราจรรอบๆสถานที่สอบ
ใช่ อ่า
อ่า
ไม่ให้ไปรบกวนใช
ต่างๆ ใช่
่
ใช่
รวมถึงมีการเอารถตัดสัญญาณมือถือมาตั้งรอบสถานที่เกาเข่าใช่ไหม
อ่า ใช่
อืม
ถูกต้องครับ
แบบ
ส่วนพ่อแม่นี่ก็แบบเข้าวัดวาอารามแบบไปบนไปอะไรกัน
<laughs> สวดมนต์ ใช่แถวโรงเรียนตินเขาก็จะติดป้ายว่าห้ามบีบแตรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่าใช่
ใช่แล้วอย่างนี้เรื่องแบบการเตรียมเอกสารนะคะพี่เบลที่เราจะยื่นนี่ต้องเตรียมอะไรบ้างคะเยอะไหม
อืม ครับ เอกสารหลักๆแล้วนะครับก็นอกจากมีใบสมัครนะครับที่จะเข้ามหาลัยนั้นๆนะครับก็จะมี
อืม
transcript
อืม
ถูกไหมฮะผลการเรียนของโรงเรียนที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้
อืม
ใบรับรองการสำเร็จการศึกษาสมมติเราจบมปลายที่ไทยเนี่ยก็ต้องมีเป็นใบ cert ถูกไหมฮะเพื่อที่ยื่นกับโรงเรียนได้
อืม
นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็จะมีCV ครับผมมี
อืม
CV ก็จะอาจจะระบุว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราทำอะไรมาบ้างเคยฝึกงานเป็นเด็กกิจกรรมเป็น เข้าร่วมสังคมหรือเข้าร่วมกิจกรรมอะไรบ้างก็ต้องระบุไปในนั้นได้นะครับรวมถึงมี
อืม
letter of recommendation เป็นใบแนะนำนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะมีเป็นเรียกว่า personal statement
อืม
เป็นแบบบทความสั้นๆที่เราต้องเขียนว่าสาเหตุที่เราอยากจะเข้า มหาวิทยาลัยนี้คืออะไรฮะอันนี้ก็ต้องเป็นเอกสารที่สำคัญมากนะครับเป็นโอกาสที่เราจะต้องเขียนให้ดีว่าทำไมถึงเราอยากมาเรียนที่จีนเพราะเหตุใด
อืม อืม
อยากเรียนสาขานี้และทำไมถึงเลือกมหาวิทยาลัยนี้ด้วยอะครับผมใช่
อืมค่ะ นอกจากนี้บางมหาลัยก็อาจจะมีให้ยื่นผลสอบ HSK ด้วยถูกไหมคะ
อ่าใช่
ซึ่งมันคือผลสอบฮั่นหยู水平考试หรือว่าเป็นผลสอบวัดระดับภาษาจีนสำหรับชาวต่างชาติซึ่งมันก็จะแบ่งออกมาเป็น6ระดับอะค่ะ1ถึง6โดยที่6สูงสุดแล้วมันก็จะมีการสอบพูดแยกออกมาต่างหากด้วยซึ่งเข้าใจว่าหลายๆมหาลัยในจีนก็
อืม
ส่วนมากเขาจะต้องการประมาณระดับ4ถูกไหมคะแต่ว่าก็จะมีหลายมหาลัยที่ต้องการ5หรือว่า6
ใช่ อืม
ใช่
ซึ่งอันนี้น้องๆก็คงจะต้องไปดูในเว็บไซต์ของมหาลัยเองว่าเขามี requirement ยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ซึ่งในแง่ของการสอบก็สามารถสอบในสมัครผ่านเว็บไซต์ได้เลย แล้วก็ในไทยก็จะมีสนามสอบอยู่หลายที่
อืม
ส่วนมากก็จะเป็นตามมหาวิทยาลัยอะค่ะ
อืม
แล้วก็
ครับ
อาจจะเป็นโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยที่มีสถาบันขงจื๊อ ค่ะ
อืม
นี่เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ
อืม
อืม
อาจจะต้องไปดูในเว็บไซต์ของแต่มหาวิทยาลัยไว้เลยว่าเขากำหนดไว้เท่าไหร่เพราะอย่างเช่น
ค่ะ อืม
Prep School ของเป่ยต้าที่ซานเรียนเนี่ยนะครับเขากำหนดไว้เลยว่า1ต้องผ่าน
ค่ะ
HSK ระดับ6
อืม
โดยระดับ 6เนี่ยจริงๆคะแนนที่ผ่านคือ180เต็ม
อืม
อืม 300
เต็ม 300คะแนนใช่ไหม
อืม
ค่ะ
แต่ของเป่ยต้าบอกว่าต้องผ่าน
220เหรอ
220ขึ้นไป
โอ้สูงมากเลยนะ
อ๋อ ค่ะซึ่งเข้าใจว่าไม่แน่ใจว่าการสอบนี้น่าจะมีแบบทั้งดิจิทัลทั้งการเขียนถูกไหมคะก็ต้องไปศึกษาดีๆพวก
ใช่จริงๆมีความคล้ายกับสอบแบบ วัดระดับภาษาอังกฤษ TOEFL นะครับ
ค่ะ
อืม
มีแบบเป็น paper base เป็น internet base ด้วยอะครับ
IELTS อืม ค่ะ
ก็สามารถเลือกเอาได้เลยครับ
อืม ซึ่งหนังสือเตรียมสอบก็สามารถหาซื้อได้
ใช่ข้อสอบมีขายทั่วไปตามร้านหนังสือในไทยนะครับตอนนี้
เยอะค่ะเดี๋ยวนี้ ใช่ค่ะ ค่ะเพราะตอนปีนสอบก็สอบแบบดิจิทัลแล้วก็แบบมีข้อสอบให้ฝึกทำออนไลน์เยอะอยู่ค่ะ
อืม
อืมใช่
ต่อไปอยากให้พี่ๆช่วยแนะนำเป็นมหาวิทยาลัยในจีนหน่อยได้ไหมคะว่ามันมีมหาวิทยาลัยเด่นๆอะไรบ้างในแต่ละมณฑลในจีนหรือว่า
อืม
ตามสาขาวิชาเราควรจะไปเรียนที่ไหน
อืม
อืม
อืมอันนี้เดี๋ยวน้องแซนอาจจะให้ข้อมูลได้เยอะพอสมควรเพราะน้องแซนเขาจบที่มหาลัยปักกิ่งซึ่งแบบเป็น Ivy League ของจีนเลยนะครับก็หลักๆแล้วนะครับพวกมหาวิทยาลัยดังๆของจีนเนี่ยก็จะ กระจัดกระจายอยู่ทั่วจีนเลยแต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็จะกระจุกตัวอยู่ในเมืองที่เป็นเมืองเอกหรือเมืองสำคัญเลยเป็นเมืองหลวงเช่นปักกิ่งนะครับซึ่งปักกิ่งเองเนี่ยก็จะมี เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยดังๆอย่างเช่นมหาวิทยาลัยปักกิ่งที่น้องแซนจบมาเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในจีนเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ผู้นำหลายท่านของจีนเนี่ยก็จบจากที่นี่อย่างเช่นท่านหลี่เค่อเฉียง
อืม
ก็เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยปักกิ่งเช่นกันนะครับ
อืม
รวมถึงมหาวิทยาลัยชิงหวาอันนี้ท่านสีจิ้นผิงนะครับก็เป็นศิษย์เก่าของที่นี่ด้วยนะครับรวมถึงมหาวิทยาลัยเหรินหมินต้าเฉวยก็เป็นอีกมหาวิทยาลัยดังของจีนเช่นกันนะครับในส่วนของมหาวิทยาลัยดังๆในมณฑลอื่นๆอย่างเช่นที่เซี่ยงไฮ้นะครับ
อืม
อืม
ก็เป็นที่ตั้งของสถาบันการศึกษา
อืม
ที่มีชื่อและมี ranking ค่อนข้างสูงอย่างเช่นฟู่ตั้นนะครับ
อืม
รวมถึงถงจี้
อืม
ต้าเฉวยพวกนี้ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่จะเน้นไปทางด้าน เศรษฐศาสตร์การค้าระหว่างประเทศและ finance ซะส่วนใหญ่นะครับ
อืม
ส่วนของพี่เองเนี่ยพี่จบมหาลัยที่อาจจะไม่ได้ดังขนาดนั้นชื่อว่าตุ้ยไว่จิงเมาต้าเฉวยก็จะเน้นไปทางด้าน เศรษฐศาสตร์การค้าระหว่างประเทศนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจทางด้านนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะครับผม
อืม อืม
ครับ
จริงๆเพิ่มเติมพี่เบลนิดนึงนะฮะที่จีนเนี่ย ranking มหาวิทยาลัย
อืม
ก็อาจจะสำคัญในระดับหนึ่งถ้าเกิดเป็นมหาวิทยาลัยที่ เด่นในหลายสาขาวิชาแต่ที่จีนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับหลายๆประเทศก็คือเขาจะมีการเปิดมหาวิทยาลัยเฉพาะด้านค่อนข้างเยอะ
อืม อ่าใช่
อย่างเช่นที่ปักกิ่งถ้าเกิดใครอยากจะเป็นดาราหรือว่า
อืม
อืม
ไปถ่ายภาพยนตร์ก็จะมีมหาวิทยาลัยแห่งการภาพยนตร์ใช่ไหม
อ่า
อืม
เป่ยจิงเตี้ยนอิงเสวยเยี่ยน
อืม อ่าชวน
อืม
ก็จะเป็นใช่ชวนเมต้าเสวย
เหมยต้าเฉวยอืม ครับ
หรือว่าถ้าเกิดนักเรียนที่อยากจะไปสนใจเรียนภาษาจีนโดยเฉพาะ
อืม
จริงๆก็มีมหาวิทยาลัยที่คนต่างชาตินิยมไปเรียนอย่างเช่น
北语
เป่ยจิงหยวนต้าเสวยที่ภาษาอังกฤษคือเป่ยจิง
อืม
Language foreign
Language
Language Culture
Foreign Language
อืม
University อืม
University นะฮะ หรือแม้กระทั่งด้านการทูตมหาวิทยาลัยหนึ่งที่ดังมากในปักกิ่งก็คือเป่ยว่าย
ครับ อืม ไปไหว้ใช่
อืม
ใช่ชื่อภาษาอังกฤษว่าอะไรนะฮะเออ จำ
จำ
จำไม่ได้
<laughs> ไปไหว้นะฮะ
<laughs> แล้วถ้าด้านวิทย์ล่ะคะแบบการแพทย์ทันตแพทย์อะไรอย่างนี้
ถ้าด้านวิทยาศาสตร์ที่ดังมากจริงๆก็คงเป็นมหาวิทยาลัยชิงหัวฮะจริงๆ
อ่า
อืม
ชิงหัวกับปักกิ่งถ้าแบ่งกันก็คือในยุคก่อนนะฮะก็คือชิงหัวจะเด่นเรื่องวิทย์แล้วก็มหาวิทยาลัยปักกิ่งจะเด่นเรื่อง
ครับ อืม
อืม
สายศิลป์
อืม
อืม
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยจริงๆทั้งสองวิทยาลัยก็พัฒนาอย่างชิงหัวปัจจุบันก็มีคณะกฎหมายคณะเศรษฐศาสตร์ที่ก็ค่อน
อืม
อืม
ข้างมีชื่อเสียงแล้วก็มหาวิทยาลัยปักกิ่งก็มีสายวิทย์ที่
อ่า
เริ่มทำคะแนนดีขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ
อืม
ครับ
คือก็เป็นมหาลัยที่เด่นทุกด้านเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า
อืม well rounded
อืม
ครับใช่
อืม
แล้วอย่างนี้เข้าใจว่ามันจะมีพวกมหาลัยที่มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะที่เป็นแบบ
ใช่ใช่
อื ม
joint degree อย่างนี้
ครับ ใช่อย่างเช่นของมหาวิทยาลัยปักกิ่งก็จะมีโปรแกรมของ LSE นะฮะที่ให้เรียนเป็นปริญญาโท2ปีปีแรกที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง
อืม อืม
มีทุนการศึกษาให้แล้วก็ปีที่2ไปเรียน
อืม
อืม
ที่ LSE ในอังกฤษอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ก็สามารถสมัครไปโปรแกรมนี้ได้
อืม
หรือถ้าอย่างของชิงหัวเองผมเข้าใจว่าก็มีเศรษฐีสหรัฐคนหนึ่งมาลงทุนนะฮะชื่อชว
อืม
r ต s แมนก็
อ๋อ
อืม
จะมี Schwarzman Scholarship
อืม
นะรับนักศึกษา200คนต่อปีเขาก็ลงทุนสร้างเป็นคณะหนึ่งขึ้นมาเลยกลาง
อืม
อืม
มหาวิทยาลัยชิงหัวตึกสวยสวยมากแล้วก็มี facility ทุกอย่างดีมาก
อืม ครับ
อืม
ซึ่งเขาก็รับนักศึกษา200คนต่อปีโดยกำหนดว่าจะต้องมี
อืม
นักศึกษาจีนแค่20%นักศึกษาต่างชาติในจีนอีกมีการกำหนดเปอร์เซ็นต์ไว้ฮะ40
อืม
อืม
40 20อย่างเงี้ยฮะ
อืม
ซึ่ง อาจารย์ที่มาสอนก็จะมาจากมหาวิทยาลัยดังๆทั่วโลกรวมถึง Harvard Yale
อืม
อืม
มีการให้ทุนการศึกษาเต็มทั้ง200คนก็เป็นหนึ่งในทุนการศึกษาที่สมัครยากที่สุดในโลก
อืม
อืม
ตอนนี้ไปแล้วนะฮะอันนี้ใช่
อ๋อ และอย่างนี้ในแง่ของมหาลัยที่นักศึกษาไทยนิยมไปเรียนในจีนนะคะหรือว่านักศึกษาต่างชาติโดยรวมนี่มีมหาลัยประมาณไหนแล้วน้องๆควรจะแบบเลือกยังไงดีคะพี่ๆมีคำแนะนำไหมคะ
อืม ครับ จริงๆพวกนักศึกษาต่างชาติที่ไปส่วนมากก็เนี่ยก็จะไปพวก top ranking
อืม
เพราะมันมี branding อยู่แล้วในตรงนี้ครับ
อืม
ก็จริงๆก็แนะนำว่าเวลาเลือกเมืองนี้ก็สำคัญมากเลยนะครับก็ เลือกเมืองที่เจริญหน่อยก็ดีคือแบบการเป็นอยู่มันก็จะดีกว่าแบบอุดมสมบูรณ์กว่าแล้วก็เรื่องความปลอดภัยด้วยแล้วก็อย่างเช่นเมืองหลวงเนี่ยปักกิ่งก็เป็นทั้งศูนย์กลางด้าน
อืม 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 อืม
การเมืองเศรษฐกิจวัฒนธรรมสังคมเนี่ยเราก็จะได้เข้าถึงโอกาสต่างๆไปตรงนั้นด้วยอะครับผมแล้วก็เป็นที่ตั้งของสถานทูตและสถานกงสุลใหญ่ของเราด้วยนะครับสมมติมีปัญหาอะไรก็สามารถหาพี่ๆที่สถานทูตได้ด้วยนะครับอืม
อืม อืม
จริงๆปักกิ่งถือเป็นหนึ่งในเมืองที่นักศึกษาต่างชาติเยอะมากนะปักกิ่งกับเซี่ยงไฮ้สองเมือง
เยอะมากใช่ใช่ ถูก
อืม
นี้ฮะ แล้วก็ปักกิ่งเองก็มีมหาวิทยาลัยให้เลือกแบบเกิน30กว่ามหาวิทยาลัยแล้วก็แต่ละมหาวิทยาลัยก็มีคนไทยอยู่
อืม เออ ใช่ใช่
ใช
อืม่
คือเข้าใจว่าเคยมีสถิติคนไทยเนี่ยนักศึกษาไทยน่าจะเป็นรองนักศึกษาจากเกาหลีใต้นะครับ
เกาหลีใต้
อืม
ใช่อื
อย่างตอนแซนอยู่ในมหาวิทยาลัยปักกิ่งเนี่ยก็คือนักศึกษาต่างชาติเยอะมาก
อืม
น่าจะเกิน 3,000 คนนะฮะ
โอ้โห
ซึ่งก็เป็นชาวเกาหลีใต้เป็นหลักเกาหลีใต้
แต่ส่วนใหญ่
อืม
ญี่ปุ่นไทย
อ่าใช่
อืมแล้วอย่างนี้ตอนเรียนนะคะช่วยเล่าเรื่องแบบประสบการณ์การเรียนให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าแบบรูปแบบการเรียนการสอนมันเป็นยังไงมันจะแบบต่างจากมหาลัยที่ไทยขนาดไหน
อืม
อันนี้ต้องบอกว่าแต่ละคณะ ในมหาวิทยาลัยมีรูปแบบการเรียนการสอนที่แตกต่างกัน
อืม
แล้วก็มีทรีทเมนต์ต่อนักศึกษาต่างชาติที่ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
อืม
อย่างเช่นของมหาวิทยาลัยปักกิ่งเนี่ยครับบางวิชาของอย่างเช่นคณะอักษรศาสตร์คณะภาษาจีนเลยเ
อืม
อืม
ขาก็จะแบ่งกันเรียนเลยระหว่างนักศึกษาจีนกับนักศึกษาต่างชาติแยกเป็น2คลาส
อืม
ซึ่งเกณฑ์การให้คะแนนของคลาสนักศึกษาจีนหรือว่าสิ่งที่เรียนก็จะยากกว่ามาก
อืม
ส่วนคลาสนักศึกษาต่างชาติก็จะเน้นเรื่องเกี่ยวกับทักษะทางภาษาการใช้ภาษาจีนแล้วก็รวมถึง
อืม
โบราณคดีการอ่านกลอนแต่ว่าเลเวลความลึกก็อาจจะไม่ได้
อืม
อืม
require สูงขนาดคลาสที่นักศึกษาจีนเรียน
อืม
อืม
หรืออย่างอีกคณะหนึ่งที่มีก็คือคณะความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อืม
อืม
ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งมีการแยกคณะ IR ออกมาเป็นอีกคณะหนึ่งจากคณะ
อืม
อืม
รัฐศาสตร์เลยนะฮะเขาจะมีคณะรัฐประศาสนศาสตร์อีกคณะหนึ่ง
อืม
อย่างคณะ IR เนี่ยก็มีบางวิชาที่เปิดให้เป็นคลาสสำหรับนักเรียนต่างชาติอย่างเดียว
อืม
อืม
เนี่ยฮะแต่ในขณะเดียวกันสำหรับ คณะอื่นๆส่วนใหญ่ก็คือนักศึกษาต่างชาติกับนักศึกษาจีนก็จะเรียนด้วยกัน
อืม
อย่างของที่แซนไปเนี่ยเป็นคณะนิติศาสตร์
โอ้
อืม
ก็คลาสประมาณ200คนก็คือคลาสใหญ่มากส่วนใหญ่ถ้าระดับปริญญาตรีก็จะเป็นคลาสใหญ่หมดนะฮะวิชาพื้นฐาน200คนนั่งเรียนในห้องเลคเชอร์ใหญ่ๆด้วยกัน
อืม อืม
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากตั้งแต่เข้าไปปีแรกก็คือ สมมุติคลาส2ชั่วโมงเนี่ยจะมีเบรกตรงกลางประมาณ15นาทีใช่ไหม
อืม
อืม
ช่วงเวลาเบรกเพื่อนไม่เคยเบรกเลย <laughs> เพื่อนทุกคนก็จะวิ่งกันไปที่อาจารย์ที่อยู่หน้าห้อง
อ่า
ค่ะ
แล้วก็ล้อมอาจารย์อยู่ประมาณ 30กว่าคนแล้วก็ยืนถาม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 
ไปถามคำถามเออ จริงจริง
อืม
ใช่ใช่
คำถาม
อืม
ใช่จะเป็นบรรยากาศอย่างนั้นแล้วก็หรือ10นาทีสุดท้ายที่เขาเปิดเป็น Q&A session เนี่ย
อืม
มือนี่ยกกันพรึบทั่วห้อง <laughs> คำถามเต็มไปหมดเวลา2ชั่วโมงก็ไม่พออันนี้เกิด
อื ม อืม
อืม
ขึ้นกับทุกคลาส
อืม
อืม
ที่แซนเรียนในตอนปตรีนะฮะซึ่งคิดว่าเป็นบรรยากาศที่ประทับใจ
ครับ
อืมแล้วพี่เบลล่ะคะตอนเรียนแบบในแง่เราปรับตัวยากไหมแล้วเรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆยังไงแบบ
อืม ครับ อืม
support system ของมหาลัยดีไหมคะสำหรับเด็กต่างชาติ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวมหาลัยด้วยนะครับของจริงเม่าที่พี่เรียนเนี่ยข้อดีคือว่าเป็นโรงเรียนที่มีความอินเตอร์มากๆมีนักศึกษาต่างชาติค่อนข้างเยอะก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นอาจารย์ที่ดูแลนักศึกษาต่างชาติเป็นการเฉพาะเลยก็เหมือนกับเป็นคุณแม่เลยแบบดูแล
ค่ะ อืม อืม อืม
การเป็นอยู่ทุกอย่างนะครับส่วนในการเรียนการสอนเนี่ยจริงๆก็มีความคล้ายของน้องแซนที่มหาลัยปักกิ่งบางคลาสเนี่ยถ้าเป็นวิชาบังคับเนี่ยเขาก็จะแยกกับนักศึกษาจีนเพราะมันเรียนไม่ทันเพราะเรียนกันเร็วมาก
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบ
อืม
วิชาทั่วไปที่แบบที่เราสามารถเลือกได้อันนี้ก็จะเรียนรวมกับคนจีนเลยซึ่ง
อืม
มันก็มีความท้าทายตรงที่ว่าเราอาจจะตามไม่ทันบางทีอาจารย์ก็จะพูดมีติดสำเนียงด้วยนะครับ
อืม
ก็จดโน้ตไม่ทันซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้ความสามารถพิเศษในการเอาตัวรอดนะครับก็หลังเลิกเรียนเสร็จก็ต้องพยายามขอ compare notes กับเพื่อนๆคนจีนหรือว่าไปปรึกษาเพื่อนคนจีนหรือเข้าไปหาอาจารย์มากขึ้นกว่าเก่าอะครับใช่
อืม อืม
ก็ในส่วนของการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆในห้องนะครับก็ ด้วยความที่เป็นโรงเรียนที่มีความอินเตอร์สูงนะครับก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรขนาดนั้นก็แบบเข้าได้ดีแต่ว่ากับนักศึกษาจีนเนี่ยบอกเลยว่าจะเข้าถึงเขาเนี่ยค่อนข้างยากเพราะว่าคนจีนก็จะมี
อืม
mindset ว่าเออ นักศึกษาต่างชาติเนี่ยที่มาคบเนี่ยเพราะว่าต้องการที่จะมาลอกการบ้านหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ซึ่งเราก็ต้องใช้ความพยายามในการแบบไป convince เขาเนี่ยเออเรามาเพื่อที่จะ make friend จริงๆเนี่ยอาจจะผ่านกิจกรรมอื่นๆเช่นแบบไปเล่นกีฬาด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันแบบเนี้ยเพื่อที่จะสานสัมพันธ์แล้วก็กระชับมิตรกับพวกเขาด้วยอะครับ
อืม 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 อืม
อืม
อีกประเด็นหนึ่งที่อยากเพิ่มว่าทำไมถึง เข้าหานักเรียนจีนยากเนี่ย
อืม
อืม
คืออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละมหาวิทยาลัยด้วยนะเรื่องเกณฑ์การให้คะแนนในแต่ละ
อ่า
อืม
วิชา อย่างมหาวิทยาลัยปักกิ่งเนี่ยตัดเกรด
เห็นว่ามี curve ด้วยใช่ไหมเออ
มี curve นะใช่เขาก็จะกำหนดไว้เลยใน
อืม
อืม
ระเบียบปฏิบัติของนักเรียนที่ทุกคนต้องสอบตัวระเบียบนี้ด้วยนะฮะในอาทิตย์แรกตอนเข้ามหาวิทยาลัย
ครับ โห เยอะมากอืม
เขากำหนดไว้เลยว่าทุกวิชาจะมีนักเรียนได้คะแนนเกิน
อืม
85 คะแนน
อืม
ได้ไม่เกิน 30%ของคลาส
อืมอืมอืม
อืม
มันก็จะทำให้เด็กต้องแข่งกันต้องเป็น 30%บนให้ได้
การแข่งขันใช่
อืม
อืม
แล้วก็ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่งการตัดคะแนนก็ค่อนข้างโหดก็คือ 1 คะแนนเป็น
อืม
1 เกรด
โห
99 คะแนนนับเป็น 4.00 พอ
อืม
อืม
97 ก็จะลงมา 3.98 อย่าง 85 คะแนนเนี่ยก็จะเหลือแค่
อืม
3.7 อะไรประมาณนี้แหละ
อืม
ใช่ มันก็เลยทำให้บรรยากาศค่อนข้างมีการแข่งขันค่อน
อืม
ค่อนข้างสูง
ข้างสูงมากอะครับที่นั่น
อ๋อ
อืม
แล้วน้องปรินล่ะครับทราบว่าไปเรียนโรงเรียนอินเตอร์ที่จีนมาด้วยใช่ไหมครับไหนลองแชร์ประสบการณ์
ค่ะก็จริงๆจริงๆในจีนมันก็มีโรงเรียนอินเตอร์ค่อนข้างเยอะนะคะที่เป็นโรงเรียนเอกชนซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ตามเมืองใหญ่เนาะอย่างเช่นแบบปักกิ่งเซี่ยงไฮ้แต่นี้ที่แบบเซินเจิ้นอะไรก็มีมากขึ้นซึ่งเข้าใจว่า
อืม อ่า ใช่
โรงเรียนพวกนี้ก็สมัครแบบสมัครตรงเลย
อืม
ค่ะ
ครับ
อันนี้สำหรับน้องๆที่สนใจก็ลองไปอ่านดูนะคะ requirement ของแต่โรงเรียนแล้วพี่เบลเองก็เรียนที่โรงเรียนอินเตอร์เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม เหมือนกันใช่ครับผม
ซึ่งระบบที่เรียนเป็นยังไงนะคะ
ระบบที่เรียนคือมันจะมีแล้วแต่ว่าเราเรียนเป็นโรงเรียนแบบไหนของพี่เรียนเป็นโรงเรียนของสหรัฐนะก็จะเป็นแบบระบบ
อืม ค่ะ
IB AP ไปเลย
อืม
ก็จะมีโรงเรียนแบบของอังกฤษที่ใช้แบบ A level O level ด้วยเหมือนกันนะครับ
AP อืมอืม ค่ะ
ก็เข้าใจว่าของโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยก็จะเป็นนักศึกษาต่างชาติแล้วก็อาจจะมีนักศึกษาของชาวฮ่องกงไต้หวันด้วยครับแต่ว่าจะไม่ค่อยมีนักศึกษาของชาวจีนเลยครับเท่าที่เห็นนะ
อืม อืม อืม
ครับ
อืม ค่ะของปินก็เป็นแบบโรงเรียนอังกฤษแล้วเขาก็จะมีให้เลือกเรียนเป็นแบบของ IB ที่เป็น International Baccalaureate ซึ่งคนที่แบบสนใจจะไปเรียนต่ออเมริกาตอนปตรีปโทเงี้ยค่ะก็อาจจะเลือกเรียนโรงเรียนที่มันเป็น
อ่า อืม
American System มากกว่าเพื่อให้มันตรงสาย
อ่าครับ แล้วก็ไปสอบ SAT ต่ออืม
ใช่ค่ะ นี่อยากให้พี่ๆทิ้งท้ายนิดนึงค่ะว่าแบบประสบการณ์ในการเรียนที่จีนโดยรวมแล้วเนี่ยได้อะไรมากที่สุดแล้วก็แบบอาจจะแบบ
อืม
ให้คำแนะนำน้อง
ครับ สำหรับซานมองว่าการเรียนปริญญาตรีเนี่ยคือมันก็มีพื้นฐานของทฤษฎีเรื่องการศึกษานะฮะว่าปริญญาตรีควรจะเป็น
อืม
general education
ๆอืม
แล้วซานมองว่าตัวมหาวิทยาลัยปักกิ่งเนี่ยก็ได้ยึดมั่นในหลักนี้ไว้ค่อนข้างชัดเจนว่า
อืม
อืม
เขาจะทำให้ปริญญาตรีเนี่ยเป็น สถานที่สำหรับให้นักศึกษาเข้าไปเพื่อค้นหาตัวเอง
อืม
อืม
จะไม่มีการยัดเยียดความคิดว่าใครจะต้องคิดยังไงจะเชื่อว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกหรือผิด
อืม อืม
ก็จะรู้สึกว่า
อืม
law school ในจีนที่แซนไปเรียนเนี่ยมันค่อนข้าง
อืม
เหมือนกับสไตล์อเมริกันก็คือเข้าไปเพื่อ
อืม
อืม
ค้นหา
ครับ
ก็เลยเป็นความรู้สึกว่าเออมันเป็น
อืม
อีกโลกหนึ่งที่พอเราก้าวเข้าไปปุ๊บทำให้เราค้นหาตัวเองเจอ
อืม
อืม
แล้วแซนก็เลยประทับใจมากว่าถ้าเกิดสถานศึกษาในระดับปริญญาตรีเป็นสถานที่ที่ทำให้เราหาตัวเองเจอได้เนี่ย
อืม
อันนั้นแหละถึงจะเรียกได้ว่าเป็นสถานศึกษาจริงๆ
อืม
แต่ถ้าถามว่าสิ่งที่ยากแล้วก็ท้าทายที่สุดสำหรับการเรียนในจีนคืออะไรผมมองว่าเป็นภาษา
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าเราก้าวข้ามกำแพงภาษาตอนแรกไม่ได้เนี่ยเราไม่สามารถจะเข้าไปสู่ตัวสังคมจีนได้เลย
ลำบากมาก อืม
อืม
คือต่อให้คนจีนพูดภาษาอังกฤษเก่งขึ้นแค่ไหนก็ตามในปัจจุบันเขาก็ยังมองว่าเราต้องพูดจีนเขาถึงจะมองเราเป็นคนใน
อืม
อืม
แล้วเราต้องพยายามทำตัวให้ก้าวกำแพงนั้นให้ได้เขาถึงจะ treat เราเป็นเหมือนคนในครอบครัว
อืม
แต่ตราบใดก็ตามที่เราพูดภาษาเขาไม่ได้เนี่ยมันก็ยังมีกำแพงกั้น
อืม ครับ
ค่ะ
อยู่ครับ
อืม
ถ้าอย่างนั้นพี่เบลมีคำแนะนำสำหรับน้องๆที่จะเรียนภาษาจีน
นิดหนึ่งครับผมก็จริงๆก็เห็นตรงกับน้องแซนนะครับสำหรับพี่แล้วคิดว่าการไปเรียนที่จีนนี่คือโอกาสที่ดีคือเราไปเรียนที่จีนเนี่ยนอกจากจะได้ภาษาแล้วเราได้มุมมองเราได้
ค่ะ อืม อืม
เข้าใจถึงกรอบการคิดของคนจีนสังคมของจีนแล้วด้วยความที่จีนวันนี้เป็นประเทศที่มหาอำนาจใช่ไหมครับ
อืม อืม
มีบทบาทนำในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยทำให้เราแบบทันต่อโลกเราแบบเข้าใจถึงโมเดลใหม่ๆ business model หรือความทันสมัยของจีนในฐานะประเทศที่แบบเข้าสู่สังคมไร้เงินสดแล้วตอนนี้
อื ม อืม
ก็ทำให้เราเนี่ยทันต่อเหตุการณ์ทันต่อโลกแล้วก็มีองค์ความรู้และเปิดโลกทัศน์ในมุมที่กว้างขึ้นด้วยนะครับ
ก็ขอบคุณพี่เบลกับพี่แซนมากๆนะคะวันนี้ที่มาแชร์เกร็ดความรู้ให้กับน้องๆที่มีประโยชน์มากแต่เสียดายเวลาหมดลงแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านสามารถติดตามรายการจับตาเอเชียตะวันออกได้ทางวิทยุ
อืม
Saranrom AM 1575นะคะแล้วก็ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยค่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะ
แอปพลิเคชันไทยชนะที่มาตอบโจทย์ควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตวิถีใหม่ New Normal มีไว้เพื่อช่วยในการติดตามสอบสวนโรคกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสถานที่หรือร้านค้าใดที่มีการใช้บริการโหลดเลยวันนี้รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ใช้ง่าย ปลอดภัย ชัวร์ร่วมหยุดการแพร่ระบาดฟื้นฟูเศรษฐกิจของเราด้วยไทยชนะ เช็คอินแล้วอย่าลืมเช็คเอาท์นะคะ